สวัสดีครับผม มื้อนี้มีพัสดุมาส่งครับผม เป็นของฝากจากน้องที่เฮ็ดยูทูบนำกันครับผม เพิ่นส่งของมาให้ครับ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันครับผมว่าในนี้มีหยังครับผม
มาลุ้นกันเลยครับพี่น้อง แพ็คกล่องมาอย่างแบบดีเลยครับ แกะยาก น้องเพิ่นอยู่ต่างประเทศเลยครับ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นกลับมาเมืองไทยแล้วครับ ให้เพิ่นกลับมาเที่ยว อ้าว โอ้ย อย่างหลายอย่างนะครับนี่ ฝากอย่างมาหลายอย่างครับ อันนี้เป็นเห็ดอบแห้งครับผม นี่น่าจะเป็นเห็ด ทางคุณไปเอิ้นเห็ดอิหยังผมก็เห็ดมันปูละมั้งครับนี่ นี่เห็นบ่ครับผม นี่อย่างหนึ่ง นี่เป็นเห็ดเผิ้งครับผม เห็ดเผิ้งฝรั่งนี่ เพิ่นบอกว่าเป็นเห็ดอบแห้ง อันนี้เป็นข้าวห่อ ฝากเป็น นี่ครับพี่น้อง เป็นหยัง ผมก็บ่ฮู้จัก ต้องมีอีกอย่างเนาะพี่น้อง ต้องขอรอเฉลยครับ มีอีกชิ้นหนึ่ง เบิ่งในนี่ครับ นี่เนี่ย โอ้ นี่ก็เป็นเห็ดครับผม อันนี้นะสิเอิ้นว่าเห็ดแตดำ ถ้าผมจำบ่ผิดเคยเห็นเพิ่นไปเก็บนะครับ นี่เห็ดแตดำ นี่นะเป็นเห็ดแตดำ เห็ดมันปูแต่ดอกสีดำๆครับ แต่อันนี้เพิ่นสิเอิ้นเห็ดในหมู่สีเหลืองก็สิเป็นอีก เนี่ยในหมู่สีเหลือง อันนี้ก็จะเป็นเห็ดเผิ้งฝรั่งพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานฝรั่ง แต่เพิ่นรีดมาอย่างดีครับผม ก็ขอบคุณน้องเพิ่นหลายๆครับ เพื่อนมิตรภาพที่ดีทางยูทูบ น้องเพิ่นมีช่อง เพิ่นสิชื่อช่อง เพิ่นเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ครับผม เปลี่ยนให้ชื่อว่า คนบ้านนอกในสวิตหรือหยังประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อช่องเพิ่น ก็ฝากเป็นกำลังใจ เพิ่นใจดีครับผมคนนี้ แต่อันนี้ผมบ่ฮู้น่าจะเป็นแนวชงหยังผมก็บ่รู้จัก กล่องเนี่ย น่าจะเป็นแบบ เป็นชาหรือเปล่าครับ เป็นชานะครับ นี่น่าจะเป็นชาชงนี่ครับ ผมก็บ่แน่ใจคือกัน เดี๋ยวผมหา นี่ครับ เป็นคล้ายๆ อิหยังผมก็บ่รู้ แต่กลิ่นหอมๆ ครับนี่ แบบหลายครับผมนี่ เห็ดแตรดำ แต่น้องเพิ่นว่ามันเหมาะแก่เอาไปเฮ็ดซุป เฮ็ดต้มจืดนะ เพิ่นบอกมา ยามสิกินกะให้เอาแช่ในน้ำอุ่นก่อน ประมาณนี้แหละครับ แต่ผมบ่รู้ว่าอิหยัง น่าจะเป็นพวกชงในน้ำร้อนอิหยังนะมั้งครับ ผมก็บ่รู้คือกัน น้องเพิ่นก็กลับมาเที่ยวที่เมืองไทยครับ ผมเคยเข้าไปเห็นคลิปหนึ่งที่เพิ่นบอกว่าสิเอาเก็บเห็ดไปฝาก FC เมืองไทยนะครับผม ผมก็เลยพิมพ์ที่อยู่ไปให้ เพิ่นก็ส่งมาให้อีหลีครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม กินเห็ดเมืองนอกพี่น้องเอ้ย แบบนี้ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม มารีวิวของฝากจากน้องช่องอีสานในสวิต บ้านนอกในสวิต นี่แหละครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจัดเมนูแน่นอนครับผม จะสิเมนูหยังก็รอติดตามชมแล้วกัน แค่นี้นะครับผม มื้อนี้ เดี๋ยวรอชมเมนูนะครับผม
หลังจากที่แกะซองเรียบร้อยผม ทดลองเลยครับผม เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเนาะ ผมกินกับข้าวสวย ผมใส่เห็ดแตรดำครับผม ไอ้ดอกสีดำๆ น่ะ ผมใส่แบบว่าเอาไปผัดใส่พริกใส่กระเทียมปรุงรสชาติครับผม คือกับไปต้มก่อน ต้มแล้วเพื่อเอาไปผัดครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันรสชาติสิผ่านบ่ครับผม นี่กินกับข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย ผมก็หิวข้าว มาครับ มา เป็นครั้งแรก กินเห็ดแตรดำ เห็ดเมืองนอกครั้งแรกของผมครับผม รสชาติแนวใด แต่ผมเหลียวเบิ่งหน้าตามันคล้ายๆ เห็ดกระด้างบ้านเฮานะครับ แต่ผมลองไอ้นั่นเบิ่งมันบ่ค่อยเหนียวคือเห็ดกระด้าง แซ่บครับ เดี๋ยวว่าเขาสิบ่เหนียว บ่เหนียวคือจั่งเฮาเหลียวเบิ่งสิคือทรงสิเหนียว ก็สิมีความหนึบอยู่ ถือว่าผ่านครับผม แต่ยังเหลือนี่ผมบ่ทันเฮ็ด ยังทดลองกับไอ้นี่ กับเห็ดเผิ้ง ผมจะลองไอ้นี่ก่อน แตดำ ลองเบิ่งส่วนหนึ่งนะครับ ตอนแรกผมว่าสิแกงใส่ผักติ้ว ใส่น้ำปลา คือแกงเห็ดบ้านเฮา แต่ผมไปหาผักติ้วบ่ได้เมื่อกี้ ผมก็เลยมานั่งคิดเมนูอยู่ดนเติบครับผม ผ่านครับ เหลืออยู่ครึ่งถุงบักใหญ่ การกินเห็ดแตดำครั้งแรก เคยเห็นแต่เขาเจ้าเก็บอยู่เมืองนอกนะครับ เนี่ย <laughs> เพิ่งได้กิน ข้าวจานบักใหญ่ เมนูนี้ก็ถือว่าโอเคครับผม เดี๋ยวผมสิลองแบบสูตรอีสานบ้านเฮา มันสิเป็นจั่งใด ขอบคุณน้องเพิ่นช่องหยังวะ บ้านนอกในสวิต ที่ส่งมาให้เด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ได้ซิมแล้วบัดนี้ เพิ่นเฮ็ดดีดีครับผม ได้การ ถ้าเอาไปเฮ็ดเป็นยำหรือส้มตำผมว่าโอเคคือกัน แล้วเขาสิกรึบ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  แบบว่าบ่เหนียว แบบว่าไอ้นั่นคือเห็ดไอ้พวกนั้น คือแซ่บครับผม หน้าตาครับ เมนูนี้ก็จัดว่าเด็ดเลยครับ ผมว่าถ้าแกงก็น่าสิแซ่บอยู่ครับ เขาก็สิมีกลิ่นเฉพาะตัว กลิ่นอ่อนๆ กลิ่นอ่อนกว่าเห็ดขอนขาว เห็ดไอ้นางฟ้านางลมบ้านเฮา เพิ่งได้กินครั้งแรก สมใจอยากนะ ยำม่วนดีครับ กรุบกรับกรุบกรับ เนี่ยต้ม ต้มแล้วเอามาหมก มันน่าสิแซ่บ ตำพริกกระเทียมใส่ผักอีตู่โหยนี่ ผมว่าน่าโอเคคือกัน แต่ผมบ่ฮู้ว่าทางต่างประเทศเพิ่นเฮ็ดกินแบบผมบ่ <laughs> ผมก็เฮ็ดสไตล์ของผม ยังบ่เคยเฮ็ดก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ ตำพริกกระเทียมใส่ปรุงรส ราดด้วยน้ำมันหอย น้ำตาล น้ำปลา ผงชูรส แซ่บเสย ข้าวจานบักใหญ่หนึ่ง เบิด คลิปนี้ เดี๋ยวนิดนึง จะข้าวเบิดยัง สรุปแซ่บครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาร่วมรับชมให้กำลังใจนักตกปลานะครับ และขอขอบคุณเจ้าของเห็ดนำเด้อครับผม ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณครับ